เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเสกครับคุณผู้ฟัง คุณเสกเขาเล่าให้ผมฟังว่าปัจจุบันนี้เขาอายุ 45 ปี เขาเป็นโสด ไม่มีครอบครัว ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ พี่น้องก็ไม่มี คุณเสกเขาใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด คุณเสกไม่มีงานทำ แล้วก็ต้องรับจ้างทั่วไปตามกำลังที่ตัวเขามี ตัวเขาบอกนะครับว่าถึงเขาจะอายุ 45 แล้ว แต่เขาก็พิการด้วยคุณเสกเขาเดินขาเป๋แล้วก็เดินไม่ตรงทาง เพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ มันถึงไม่ค่อยมีใครจ้างงานคุณเสกแบบจริงๆจังๆ ตัวเขาก็เลยต้องรับจ้างทำงานรายวัน วันละ200บ้าง 300บ้าง แล้วแต่ว่าคนจ้างเขาจะให้ทำอะไร แต่ก่อนที่ชีวิตคุณเสกเขาจะมาถึงจุดๆนี้ครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ง่ายนะ ตอนแรกชีวิตของเขาก็มีทุกอย่างเหมือนเด็กทั่วไป แต่มันต้องมาพังลงเพราะความคึกคะนองความรู้มาก แล้วก็การคบเพื่อนไม่ดีของเขาในวัยเด็ก และนี่แหละครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเสกเขาตัดสินใจเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าให้กับผมฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่าในตอนที่คุณเสกเขายังเด็ก อายุน่าจะ 12 13 14 ประมาณนี้ครับคุณผู้ฟังช่วงมัธยมต้น เพราะว่ากันว่านะ ไอ้ช่วงมัธยมต้นเนี่ยแหละ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยก็ว่าได้คุณเสกเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนเด็กเขาก็ไม่ได้เป็นคนดื้อ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนปากร้ายอะไรด้วย ค่อนข้างจะเรียบร้อย แล้วก็ขยันตั้งใจเรียน เพียงแต่ว่าตอนที่เรียนอยู่ม.ต้นครับ ด้วยความที่ทางบ้านของเขาเนี่ยก็เป็นบ้านที่มีฐานะพอสมควร พอมีฐานะเพื่อนๆที่อยู่รอบบ้านที่เรียนชั้นเดียวกันก็จะเป็นเพื่อนในระดับเดียวกันคุณผู้ฟัง ก็คือมีฐานะเหมือนกัน เป็นลูกเจ้าของตลาดบ้าง เป็นลูกเจ้าของโรงสีบ้างมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณเสกเองเหมือนเป็นแกะดำในกลุ่มเพื่อน เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนบ้านมีตังค์แล้วก็ค่อนข้างจะตามใจครับ เหมือนกับว่าทางบ้านเขาตามใจเนาะ เด็กมันก็เลยดื้อ เนี่ยแหละครับ มันถึงเป็นเหตุผล ไอ้เด็กดื้อนี่ไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เด็กมันดื้อ แถมยังมีผู้ใหญ่ให้ท้ายอีก เรื่องที่มันไม่ควรเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นไอ้จุดเริ่มต้นที่ผมบอกครับ มันเริ่มต้นมาจากบ้านร้างหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายซอยของโรงเรียนคุณเสก บ้านร้างหลังที่ว่านี้ความจริงแล้วมันร้างมานานมากแล้วนะครับ ร้างมาตั้งแต่ก่อนคุณเสกเขาเกิดอีก เพียงแต่ว่าพอพวกคุณเสกโตขึ้นมาหน่อย เรื่องราวของบ้านร้างมันก็ลอยมาเข้าหูคุณเสกกับเพื่อนๆ เพราะว่ากันว่านะ ว่าไอ้บ้านร้างหลังโรงเรียนหลังที่ว่านี้ มันเป็นบ้านของเศรษฐีเก่ามันเป็นเศรษฐีชาวฝรั่งที่มีภรรยาเป็นคนไทย แล้วก็มีลูกสาวด้วยกัน2คน ด้วยความที่มันเป็นบ้านเศรษฐีเนาะคุณผู้ฟัง มันก็เป็นที่หมายปองของโจรผู้ร้ายอยู่แล้ว แล้วสมัยก่อนพวก Security หรือว่าระบบความปลอดภัยทั้งกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้มันไม่ได้ล้ำสมัยเหมือนทุกวันนี้ครับ มันไม่ได้เข้าถึงง่ายครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวที่มันไม่ควรเกิดขึ้นกับบ้านหลังที่ว่านี้มันก็เกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่ง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อกันมานะครับในสมัยเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่ว่าคุณเสกเขามาได้ยินครั้งแรกในตอนที่เขาอายุ10กว่าๆคุณเสกเขาบอกว่าบ้านร้างหลังที่ว่านี้เขาว่ากันว่าเจ้าของบ้านก็คือสองสามีภรรยา เขาโดนโจรผู้ร้ายฆาตกรรมในบ้านครับส่วนลูกสาว2คนลูกสาวคนเล็กเขาจมน้ำที่สระน้ำในบ้านส่วนลูกสาวคนโตก็เสียชีวิตในห้องนอนอีกทั้งตอนเธอเสียชีวิตเธอยังโดนผู้ร้ายข่มขืนอีกต่างหาก แน่นอนครับคุณผู้ฟังพอเกิดคดีใหญ่ขึ้นแบบนี้มันลงข่าวด้วยนะแต่ว่าสมัยนั้นรู้สึกว่ามันจะเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ครับแล้วก็เป็นข่าวในชุมชนเป็นที่แพร่หลายของจังหวัดในละแวกนั้นเลยก็ว่าได้เรื่องราวนี้มันดังมากและมันก็ยิ่งดังเข้าไปอีกเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง5ปีก็แล้ว10ปีก็แล้ว ทุกๆวันครบรอบครับมันจะชอบมีคนเห็นเรื่องราวแปลกๆคือเห็นคนเดินอยู่ในบ้านบ้างหรือไม่ก็เห็นคนในครอบครัวที่เสียชีวิตเนี่ยมายืนอยู่หน้าบ้านบ้าง ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยเรียกว่าบ้านผีดุมันเป็นบ้านร้างของเศรษฐีที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าไปยุ่งเท่าไหร่นัก และเพราะไม่ค่อยมีใครอยากไปยุ่งเนี่ยแหละครับพอพวกคุณเสกกับเพื่อนโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเข้าหน่อยอายุ10กว่าๆเนี่ยแหละกำลังห้าวเลยพอพวกเขาได้ยินเรื่องแบบนั้นการท้าพิสูจน์มันก็เลยเกิดขึ้น คุณผู้ฟังครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าแค่น้ำมือเด็กอายุ10กว่าๆทั่วไปมันก็คงไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมากไปกว่านี้หรอกเพราะว่าไอ้บ้านหลังที่ว่านี้มันก็ถูกล่ามโซ่ถูกล็อกกุญแจไว้อย่างดี แต่ว่าเรื่องในวันนี้ครับมันมีผู้ใหญ่ให้หลัง คือคุณเสกเขาจะมีเพื่อนสนิทในกลุ่มอยู่ประมาณ4คนใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณเสือ คุณเสือที่เป็นลูกเจ้าของตลาดเนี่ยแหละทางบ้านของคุณเสือครับเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้คุณเสือฟังและคุณเสือก็เอาไอ้เรื่องบ้านร้างเนี่ยแหละมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอีกทีนึง มันเหมือนกับว่าทางบ้านของคุณเสือเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ครับแล้วก็ให้ท้ายคุณเสือประมาณว่าถ้าอยากจะเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวให้ลุงพาไปดูก็ได้เดี๋ยวลุงไปส่งที่หน้าบ้านเลยแล้วพวกหนูๆเนี่ยก็เข้าไปสำรวจกันโดยที่ลุงจะเป็นคนงัดรั้วให้แล้วก็สะเดาะกุญแจให้ คุณเสกเขาบอกว่าลุงของคุณเสือเขาพูดแบบนั้นจริงๆนะครับเขาไม่ได้กลัวใครไม่ได้กลัวคนไม่ได้กลัวผีไม่ได้กลัวกฎหมายการบุกรุกเลย เพราะว่าลุงของคุณเสือเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขารู้จักนักการเมืองท้องถิ่นครับคุณผู้ฟังเขาก็เลยไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นในเมื่อเด็กๆที่รู้เท่าไม่ถึงการแบบคุณเสกกับเพื่อนๆในช่วงวัยนั้นมีผู้ใหญ่ให้ท้ายมีเหรอครับจะไม่เข้าไปบุกบ้านร้างหลังนั้น ซึ่งไอ้ตอนก่อนเข้าไปเนี่ยลุงของคุณเสือเขาก็เพิ่มความสนุกเนาะขอพูดว่าเพิ่มความสนุกแล้วกันเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้นะคุณผู้ฟังว่าไอ้การทำของลุงของคุณเสือเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้คุณเสกเจอเรื่องราวร้ายๆหรือเปล่า เพราะว่าลุงเขาบอกว่าไหนๆก็จะเข้าไปหาผีแล้ว ลองจุดธูปดูไหมคือจุดธูปท้าทายก่อนเข้าบ้านไปเลยแล้วลุงเนี่ยแหละจะเป็นคนเตรียมเครื่องมือให้ทุกอย่าง ซึ่งพอลุงก็พูดแบบนั้นครับมีเหรอเด็กๆจะไม่ทำตามคุณผู้ฟังในค่ำวันนั้นที่เกิดเรื่องเนี่ยลุงเขาขี่รถซาเล้งไปส่งคุณเสกกับเพื่อนๆที่หน้าบ้านร้างแล้วก็มีธูปกำหนึ่งลุงเขาจุดธูปให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ให้เด็กๆอธิษฐานตามว่าอยากเจอผีถ้าผีในบ้านมีจริงๆให้ออกมาหลอกหน่อย พอลุงเขาพูดจบก็ยื่นธูปให้ทุกคนปักอยู่หน้าบ้านปักที่หน้าบ้านร้างหลังนั้นนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง และลุงเขาก็จัดแจงเอาคีมงัดประตูรั้วให้เปิดแล้วก็ปล่อยให้คุณเสกกับเพื่อนๆเข้าไปดูด้านใน โดยที่ลุงเขาก็บอกนะครับว่าเด็กๆเนี่ยเข้าไปเดินดูก่อนได้เลยเดี๋ยวลุงจะมาหาลุงขอไปร้านยาดองด้านหน้าปากซอยแป๊บหนึ่ง ในนั้นเนี่ยน้ำไฟมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วมันน่าจะไม่มีอันตรายอะไร อยากจะรู้อยากจะลองก็เข้าไปลองเลยพวกเราเป็นวัยรุ่นเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองอยู่แล้ว คือลุงเขาพูดให้ท้ายแบบนี้จริงๆนะครับคุณผู้ฟัง คุณเสกเองในตอนนั้นจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขากลัวนะ แต่ว่าเพื่อนเข้าไปหมดตัวเขาก็เลยจำเป็นจะต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้นด้วย ผู้ร่วมชะตากรรมในค่ำคืนนั้นมีทั้งหมด4คนรวมคุณเสกนะครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะคุณผู้ฟังจำแค่คุณเสกกับคุณเสือก็พอเพราะว่าท้ายที่สุดจุดจบของทุกคนคล้ายๆกัน ด้วยความที่มันเป็นบ้านร้างเนาะคุณผู้ฟังตอนที่เปิดประตูเข้าไปมันก็มีแต่ความมืดมิดแล้วไอ้ช่วงล่าท้าผีของเด็กๆเนี่ยมันก็ดันเป็นช่วงหัวค่ำอีก ในมือของทุกคนวันนั้นมันก็เลยมีแต่ไฟฉายแล้วก็เป็นไฟฉายยุคโบราณที่มันอันไม่ได้ใหญ่อะครับคุณผู้ฟังมันเป็นไฟฉายเล็กๆไฟฉายเด็ก สมัยนั้นนะถ้ามันเป็นไฟฉายใหญ่มันต้องเป็นกระบอกแบบใหญ่ๆแล้วก็ใส่ถ่านก้อนใหญ่ๆหลายๆก้อนแต่นี่มันเป็นไฟฉายเด็กไฟฉายที่มันเปิดได้ไม่นาน สักพักหนึ่งไฟมันก็จะดับไปเองคุณผู้ฟังพอจะคิดภาพออกใช่ไหมครับ ผมกำลังจะบอกคุณผู้ฟังว่าในตอนที่ทุกคนเข้าไปในบ้านเนี่ยด้วยความที่มันเป็นบ้านเก่าแล้วก็ร้างมานานในบ้านมันก็มีแต่ความชื้นมีแต่ความอับ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านมันยังเหมือนกับว่ามันมีคนอยู่นะครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันยังคงอยู่ที่เดิมอยู่ทุกมุมเหมือนเป็นบ้านที่มีคนอยู่เพียงแต่ว่ามันเก่าไปหน่อยแค่นั้นเอง ซึ่งในตอนที่ทุกคนเดินมาถึงโถงกลางบ้านมันก็ประจวบเหมาะกับว่าเวลาตอนนั้นมัน 2 ทุ่มพอดี ซึ่งพอเวลา 2 ทุ่มนาฬิกาไม้ที่อยู่ในบ้านมันก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงนาฬิกาบอกชั่วโมงอยู่ๆนาฬิกามันก็ดังดังโดยที่ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันดังได้ยังไงเพราะว่าบ้านหลังนั้นมันร้างมาเป็น10 ปีแล้วนาฬิกามันน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วครับคุณผู้ฟัง แต่ทันทีที่เสียงนาฬิกามันดังขึ้นแบบนั้นคุณเสกกับเพื่อนๆก็หันหน้าไปมองทางที่มาของเสียงทันที และด้วยความที่บ้านร้างมันมืดครับ พอเสียงมันมาจากทางไหนเด็กๆที่ได้ยินเสียงก็ส่องไฟฉายไปในทางเดียวกันทางที่คิดว่าเป็นนาฬิกานั่นแหละ แต่พอแสงไฟของนาฬิกาสาดส่องไปตรงที่มาของเสียงปรากฏว่าด้านล่างของหน้าปัดนาฬิกาที่มันกำลังส่งเสียงดัง มันมีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ภายใต้นาฬิกาเรือนนั้น ซึ่งพอทุกคนเห็นแบบนั้นครับต่างคนก็ต่างตกใจกันหมดตกใจจนหันหน้ากันไปคนละทิศคนละทางไฟฉายที่ส่องไปในทางเดียวกันเมื่อกี้นี้ไฟมันก็เลยหมุนมั่วไปหมด คนหนึ่งหันชี้ไปทางซ้ายทีขวาที แต่จนท้ายที่สุดก็มีคุณเสกเนี่ยนะครับที่สติดีที่สุดคุณเสกจับมือเพื่อนๆเอาไว้แล้วก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดังว่าอย่าวิ่ง แต่มันก็ไม่ทันแล้วครับนอกจากคุณเสกกับคุณเสือที่กำลังจับมือกันอยู่เพื่อนอีกสองคนก็ต่างวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง คนหนึ่งวิ่งออกไปทางหลังบ้านทางที่เป็นสระว่ายน้ำส่วนอีกคนนึงมันแปลกแทนที่มันจะวิ่งออกไปทางเดิมที่เดินเข้ามาเพื่อนคนนั้นเขาดันวิ่งขึ้นชั้นสองไป คุณเสกกับคุณเสือจับมือกันแน่นพร้อมกับหันหน้ามาถามกันว่าจะเอายังไงดีจะวิ่งออกจากบ้านดีไหมหรือว่าจะวิ่งตามเพื่อนไปที่ด้านหลังบ้านหรือจะวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งคุณเสกเองที่ดูเหมือนมีสติที่สุดในตอนนั้นคุณเสกเขาเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขึ้นไปที่ชั้น2ก่อนแล้วกันเดินขึ้นไปตามเพื่อนที่วิ่งขึ้นไปที่ชั้น2ก่อนเพราะที่ชั้น2มันน่าจะมีอันตรายมากกว่า ซึ่งพอทั้งสองคนสรุปกันได้แบบนั้นครับคุณเสกก็พยายามจับมือคุณเสือแล้วก็ส่องไฟฉายเดินนำหน้าคุณเสือขึ้นชั้น2ไปโดยที่ทั้งสองคนก็ไม่รู้เลยว่าที่ชั้น2เนี่ยแหละกำลังมีบางสิ่งบางอย่างรอพวกเขาอยู่ ซึ่งทันทีที่คุณเสกคุณเสือขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้านร้างหลังที่ว่านี้ที่ชั้น2เนี่ยมันมีห้องหลายห้องนะครับคุณผู้ฟังทั้งสองคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องไปห้องไหนเพราะว่าแต่ละห้องมันถูกล็อกประตูเอาไว้หมดเลย โดยที่ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังงงอยู่ว่าจะต้องไปซ้ายหรือขวา เสียงหัวเราะของใครบางคนมันก็ดังขึ้นมาจากฝั่งขวาของบ้านหลังนี้ ฝั่งขวาที่ชั้น2ที่ทั้งสองคนยืนอยู่นั่นแหละ เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเสียงที่ทั้งสองคนไม่คุ้นเคย และทันทีที่คุณเสกเขาได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็คว้ามือคุณเสือแล้วก็วิ่งตามเสียงที่ว่านี้ไปทันที ปรากฏว่าที่ประตูห้องสุดท้ายของชั้น2ประตูมันถูกเปิดเอาไว้อยู่ มันถูกเปิดแบบแง้มๆนะครับคุณผู้ฟังไม่ได้เปิดแบบเต็มบาน ซึ่งพอคุณเสกเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ผลักประตูเข้าไป และภาพเบื้องหน้าที่กำลังรอเขาอยู่ก็คือเพื่อนของทั้งสองคนคนที่วิ่งขึ้นมาที่ชั้น2เนี่ยแหละเพื่อนเขากำลังนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่างนั่งหันหลังและก็ยิ้มให้คุณเสกและคุณเสือ พอทั้งสองคนเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ตะโกนเรียกชื่อเพื่อนบอกมึงทำอะไรมึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก แต่คุณผู้ฟังครับมันเหมือนกับว่าเพื่อนเขาไม่มีสติเพราะว่ารอยยิ้มที่เขายิ้มกลับมามันไม่ใช่รอยยิ้มของเพื่อนคนนั้น คุณเสกเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าดวงตาของเพื่อนเขาในคืนนั้นมันกลมโตและรอยยิ้มมันก็ยิ้มแบบยิ้มกว้างเหมือนคนกำลังสะใจอะไรสักอย่าง และทันทีที่สิ้นเสียงการเรียกขานชื่อของคุณเสก เพื่อนคนนั้นเขาก็หงายหลังทิ้งตัวลงไปจากบ้าน เสียงร่างกระทบพื้นมันดังลั่นจนทำให้ทั้งคุณเสกและคุณเสือรีบวิ่งไปที่หน้าต่างห้องที่เพื่อนเขาเพิ่งทิ้งตัวลงไปนั่นแหละ ร่างของเพื่อนเขากระทบกับพื้นแล้วก็นอนแน่นิ่งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านร้าง ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือสายตาที่ทั้งสองคนมองเห็นทอดยาวออกไป ที่สระน้ำหลังบ้านมันมีเพื่อนอีกคนนึงกำลังยืนอยู่ที่ขอบสระ เพื่อนคนที่ผมบอกว่าเขาวิ่งไปที่หลังบ้านวิ่งไปทางสระน้ำนั่นแหละ และคุณเสกเขาก็เห็นว่าเพื่อนคนนั้นเขากำลังยืนนิ่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองคุณเสกและคุณเสือที่อยู่บนชั้นสองของบ้านร้าง สายตาและแววตาของเพื่อนคนนั้นเหมือนกันเลยเหมือนกันกับเพื่อนคนก่อนหน้านี้ที่เขาเพิ่งจะทิ้งตัวลงจากชั้นสองไป รอยยิ้มที่ว่ามันแสยะยิ้มจนทำให้คุณเสกเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังสิงอยู่ในตัวเพื่อนเขามันน่าจะเป็นวิญญาณของบ้านหลังนี้แน่นอน และจากมุมสายตาที่ทอดยาวลงมาจากชั้นสองของบ้านร้าง ที่ด้านหลังบ้านครับตรงสวนหลังบ้านข้างๆกับสระน้ำที่เพื่อนเขายืนอยู่นั่นแหละตรงนั้นมันมีต้นไม้ใหญ่ที่มันเหมือนกับว่ามันเป็นต้นไม้อายุหลายสิบปีที่มีลำต้นตั้งตรงแล้วก็สูงขึ้นไปบนฟ้าคุณเสกเขาบอกว่าในค่ำคืนนั้นบนกิ่งไม้ของต้นไม้ที่ว่านี้ครับมันถูกแสงจันทร์กระทบจนทำให้ตัวเขามองเห็นว่าบนกิ่งไม้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายคน มันเป็นเงาดำๆคล้ายกับเด็กตัวเล็กๆกำลังนั่งดูพวกเขาอยู่บนกิ่งไม้ และคุณเสกเองเนี่ยแหละครับที่พยายามกรอกตาไปมาพยายามดูว่าจะทำยังไงดี เขาก้มลงไปมองเพื่อนของเขาที่กำลังยืนนิ่งอยู่ที่ขอบสระสลับกับมองเงาของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่อยู่บนกิ่งต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่นานหลังจากนั้นรอยยิ้มของเพื่อนคุณเสกที่อยู่ที่ขอบสระมันก็ค่อยๆจางหายไป ด้วยความที่สระน้ำเนี่ยมันเป็นสระน้ำเก่าเนาะคุณผู้ฟังแล้วมันก็ไม่มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้มาเป็น10ปี สระน้ำที่มันควรจะมีน้ำเต็มแต่ว่าณเวลาปัจจุบันในตอนนั้นไอ้สระที่ว่านี้มันมีแต่ความแห้งเหือด ด้านล่างของสระมันเป็นกระเบื้องครับเป็นกระเบื้องเก่าๆที่มีแต่คราบตะไคร่ของน้ำที่มันขังอยู่ในนั้น เพื่อนคนที่เขายืนอยู่ขอบสระเขาก็กระโดดแล้วก็พุ่งเหลาลงสระไป และเสียงของร่างคนที่กระโดดลงสระน้ำที่ไม่มีน้ำเสียงนั้นมันดังลั่นและก็แสดงให้เห็นว่าร่างกายของมนุษย์มันไม่สามารถทนต่อแรงโน้มถ่วงของโลกได้ เพื่อนที่เขากระโดดลงสระรวมถึงเพื่อนที่เขาเพิ่งจะทิ้งตัวลงมาจากชั้นสองทั้งสองคนนอนแน่นิ่งและก็มีโลหิตไหลออกมาจากร่างกาย คุณเสกที่เห็นแบบนั้นครับคุณผู้ฟังเขาช็อกจนขาแข็ง กลับกันคุณเสือเองก็สติแตกปล่อยมือคุณเสกรีบสะบัดมือออกจากแขนคุณเสกและเขาก็รีบวิ่งลงจากบ้านไป คุณเสือเขารีบวิ่งลงจากบ้านโดยที่ไม่รอคุณเสกแล้วก็ไม่ฟังคำทัดทานหรือคำทักท้วงใดๆของคุณเสกทั้งสิ้น โดยที่คุณเสกเองก็ไม่มีทางเลือกครับถึงตัวเขาจะกลัวแสนกลัวแต่เขาก็ต้องรีบวิ่งตามเพื่อนไป ดีหน่อยที่ทั้งสองคนรีบวิ่งออกมาจากบ้านได้ทันก่อนที่ประตูบ้านมันจะค่อยๆแง้มปิด โดยที่คุณเสือที่รีบวิ่งสับตีนแตกออกมาจากบ้านร้างก่อนคุณเสกตัวเขาก็รีบวิ่งออกจากรั้วแล้วก็ทิ้งคุณเสกให้อยู่คนเดียว แต่คุณเสกเองพอออกมาจากบ้านได้เขาก็รีบวิ่งตามไปนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากที่เขาออกมาจากบ้านแล้วและเขาได้ยินเสียงประตูมันปิด คุณเสกเองก็หันหน้ากลับไปมองที่บ้านร้างหลังนั้นอีกครั้งโดยอัตโนมัติและตัวเขาก็เห็นว่าที่หน้าต่างของระเบียงห้องห้องหนึ่งของบ้านร้างมันมีเด็กผู้หญิงสองคนกำลังยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องบานหนึ่งและอีกบานหน้าต่างหนึ่งที่เป็นบานหน้าต่างของห้องติดๆกันมันก็มีผู้หญิงกับผู้ชายวัยกลางคนที่กำลังยืนอยู่ด้วยกัน คุณเสกเห็นคนทั้งสี่คนในบ้านร้างกำลังจ้องมองคุณเสกกับคุณเสือด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย โดยที่หลังจากนั้นไม่ถึง1 นาทีเสียงของรถที่เบรกดังลั่นมันก็ดังมาจากถนนด้านหน้าคุณเสก ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังคุณเสือที่รีบวิ่งออกมาจากบ้านร้างก่อนหน้าคุณเสกเขาวิ่งข้ามถนนโดยที่เขาไม่ได้มองรถ มันทำให้รถที่วิ่งบนถนนมาด้วยความเร็วชนเข้ากับคุณเสือเต็มๆจนร่างของคุณเสือกระเด็นไปไกลหลายเมตร และก็นี่แหละครับมันคือภาพสุดท้ายของคุณเสือที่คุณเสกจำได้ และหลังจากนั้นก็เรื่องใหญ่เลย ในคืนวันเดียวกันครับหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องใหญ่ในชุมชนมากๆเลย โดยที่ลุงของคุณเสือครับลุงคนที่พามาที่บ้านร้างหลังนี้เนี่ยแหละกว่าแกจะรู้ตัวแกก็ไปนั่งเมาอยู่ที่หน้าร้านยาดองจนญาติๆของคุณเสือเขาไปตามแล้วก็รุมประชาทัณฑ์ลุงคุณเสือใหญ่เหมือนกับว่าญาติๆเขาก็ไม่ยอมครับว่าทำไมลุงถึงชวนหลานมาทำอะไรแปลกๆแบบนี้ โดยที่ในคืนวันนั้นมันก็มีเพียงแค่คุณเสกคนเดียวที่เป็นพยานเกี่ยวกับเหตุการณ์ทุกอย่าง คุณเสกเขาบอกว่าในคืนวันนั้นเขาไม่ได้นอนเลยนะคุณผู้ฟังเพราะว่าเขาต้องอยู่ตรงนั้นยันเช้าต้องรอตำรวจต้องรอผู้ใหญ่บ้านมันเป็นข่าวใหญ่ในชุมชนมันทำให้พ่อแม่ของคุณเสกต้องมาให้ปากคำแล้วก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวคุณเสกกับครอบครัวไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องพวกนี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุทั้งนั้น และคุณผู้ฟังครับคุณเสกเขาบอกว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พระอาทิตย์ส่องลงมายังบ้านร้างแล้ว พอทุกอย่างมันสว่างในบ้านมันก็ดูแปลกไปจากเมื่อคืนอย่างชัดเจน จากที่ผมบอกว่าเฟอร์นิเจอร์มันเต็มพื้นที่แล้วก็มีแต่เฟอร์นิเจอร์เก่าๆจริงๆแล้วมันก็เก่าจริงนั่นแหละคุณผู้ฟังแต่มันเก่าแบบเก่าแบบเก่ามากๆเก่ากว่าเมื่อคืนเยอะเลย คุณเสกเขาบอกว่าเมื่อคืนเขาเห็นเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นมันยังดีอยู่แต่พอเช้ามาพอมันสว่างเข้ามาในบ้านร้างจากโต๊ะเก้าอี้ที่เขาคิดว่ามันยังดีมันกลับกลายเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ผุๆแบบนั่งไม่ได้เลยด้วยซ้ำ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุณผู้ฟังจำนาฬิกาเรือนนั้นได้ไหมครับที่ผมบอกว่านาฬิกามันเสียงดังบอกเวลาตอน 2 ทุ่ม คุณเสกเขาบอกว่าตอนเช้าที่เห็นไอ้นาฬิกาเรือนที่ว่านี้มันดูเก่าแบบผิดปกติมากๆทั้งหน้าปัดทั้งเข็มนาฬิกาทุกอย่างมันไม่สามารถใช้ได้หมดแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนเขายืนยันว่าเขาได้ยินเสียงนาฬิกาเตือนเวลา 2 ทุ่มจริงๆ ที่หนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือที่โถงกลางบ้านมันมีรูปของครอบครัวที่เสียชีวิตอยู่เป็นรูปของผู้หญิงกับผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงอีก2คน คุณเสกเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าบุคคลที่อยู่ในรูปทั้ง4คนมันคือคนเดียวกันกับที่เขาเห็นที่หน้าต่าง มันเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่เขาจะวิ่งหนีออกมาจากบ้านร้างหลังที่ว่านี้และรอยยิ้มของเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรูปมันเป็นรอยยิ้มเดียวกันกับที่เขาเห็นบนใบหน้าเพื่อน ก่อนที่เพื่อนทั้ง2คนของเขาจะปลิดชีวิตตัวเอง และคุณผู้ฟังครับถึงคุณเสกเขาบอกว่าเขาจะรอดมาจากเหตุการณ์ในวันนั้นแต่หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ไม่มีความสุขเหมือนเดิมอีกเลย เขากลายเป็นเด็กที่นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเขากลัวเรื่องราวที่เกิดขึ้นบางคืนเขาก็นอนฝันเห็นเพื่อนตัวเองที่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาหรือไม่บางคืนเขาก็ฝันว่าเขาหลงเข้าไปอยู่ในบ้านร้างหลังนั้นหลังที่เขาไปล่าท้าผีกับเพื่อนและเขาก็หาทางออกไม่ได้ด้วย มันทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับ และจนท้ายที่สุดเรื่องที่มันพลิกชีวิตเขาที่สุดมันก็เกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่ง ในคืนวันนั้นหลังจากที่เกิดเรื่องมันน่าจะผ่านไปประมาณ3ปีครับคุณเสกเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ของทางบ้านไปตลาดของครอบครัวคุณเสือเนี่ยแหละครับเขาตั้งใจจะไปซื้อของ เพียงแต่ว่าในคืนวันนั้นคุณเสกเขาบอกว่าในขณะที่เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถ และเด็กผู้หญิงคนที่วิ่งตัดหน้ารถเขามันคือเด็กคนเดียวกับในรูปที่บ้านร้างเด็กที่มีรอยยิ้มสยองบนใบหน้าของเพื่อนเขาก่อนเสียชีวิตนั่นแหละ ไอตอนที่เขาเห็นครับเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาจำได้จนทำให้ตัวเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักแล้วก็พุ่งลงข้างทาง โดยจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับมันทำให้ตัวคุณเสกเองขาหักแบบรุนแรงเลยนะครับคุณผู้ฟังจนทำให้เขากลายเป็นคนพิการเดินขาเป๋เหมือนทุกวันนี้ แล้วไอ้เหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนั้นนั่นแหละมันก็เลยทำให้ตัวคุณเสกเขาคิดว่าวิญญาณที่อยู่ในบ้านร้างหลังที่เขาไปล่าท้าผีกับเพื่อน วิญญาณที่นั่นน่าจะยังคงรอโอกาสที่จะมาทำร้ายเขารอที่จะมาเอาชีวิตเขาเหมือนเพื่อนคนอื่นๆและยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอยิ่งเขาโตขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นครอบครัวของคุณเสกจากที่มีฐานะก็เริ่มเปลี่ยนไปทางเศรษฐกิจ จนท้ายที่สุดพ่อคุณเสกก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ส่วนแม่คุณเสกก็เสียชีวิตด้วยโรคร้ายมันทำให้ชีวิตของเขาอาภัพแล้วก็ตัวคนเดียวตลอดมา และจากการที่เขาเกิดอุบัติเหตุจนขาเขาพิการแบบนั้นครับคุณผู้ฟังมันก็ทำให้ตัวคุณเสกเองไม่สามารถทำงานที่ไหนได้นอกจากทำงานเป็นเจ้านายตัวเองเดินเหินไม่สะดวกก็รับจ้างเป็นลูกจ้างไม่ได้ครับเขาก็เลยต้องขายลอตเตอรี่บ้างขายโน่นขายนี่ที่ตลาดบ้าง ได้แต่ประคองชีวิตตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งเขาอายุ45แล้วก็เอาเรื่องราวนี้มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยแหละ เรื่องราวของคุณเสกครับคุณผู้ฟังตอนที่ผมคุยกับคุณเสกเนี่ยคุณเสกเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะเขาบอกว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาไปที่บ้านร้างหลังนั้นบ้านที่มันร้างแล้วก็อาถรรพ์มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ คุณเสกเขาบอกว่าทุกวันนี้บ้านหลังนี้ถูกทำลายไปแล้วนะครับเหมือนกับว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีทายาทมารับมรดกเนาะที่ดินมันก็เลยกลายเป็นปรปักษ์ไปมีคนมาเอาที่ดินไปโดยที่คนที่เอาที่ดินเนี่ยก็คือหลวงครับคุณผู้ฟังเขาตัดถนนบายพาสผ่านซอยด้านหลังของบ้านร้างหลังที่ว่านี้ ถ้าจากเส้นถนนเนี่ยมันจะกินพื้นที่ของบ้านร้างไปครึ่งหลัง ทางหลวงที่ครอบครองปรปักษ์เขาก็เลยเลือกที่จะทุบแล้วก็ทำพื้นที่ตรงนั้นเป็นทางบายพาสแทนคือเอาที่ดินทั้งหมดมาทำสาธารณประโยชน์ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าการที่หลวงทำถนนตัดผ่านแบบนั้นมันเป็นการปิดตำนานบ้านร้างเศรษฐีของคุณเสกไปโดยปริยาย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเสก ตัวคุณเองคิดเหมือนคุณเสกหรือเปล่าว่าการที่ชีวิตเขาเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะว่าวิญญาณในบ้านร้างหลังนั้นคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ